สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนนท์ ARNOLD_story วันนี้ผมจะพาไปดูภาพบรรยากาศวันหยุดของทหารไทยในเซาท์ซูดาน ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย ฟิตเกิน ฟิตเกิน ลงไปกี่โลแล้วพี่
ลงไปหกโลแล้วครับ
โอ้สุดยอด นี่นักกีฬาตะกร้อเล่นผิดกีฬาเล่นกีฬาผิดประเภทไปนะพี่ อ๋อ อืมผบครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับผบครับ <laughs> นี่นะครับ นี่เป็นผบของร้อยชอส่วนแยกเมืองลุมเบกนะครับ นี่กำลังเก็บมะม่วงอยู่ครับ <laughs> โอเคครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแปลงเกษตรของเรานะครับนี่ไงผักบุ้งกำลังงาม ทำอะไรครับเชฟเอ๊
น้ำผักครับ
รถเสร็จก็เก็บเลยนะ <laughs> ตอนนี้เรามีผักอะไรบ้างพี่
มี คะน้า คะน้ามี ตรงแปลงใหญ่
อืม
แล้วมีผักบุ้ง
เดี๋ยวบุ้งตรงนี้เนาะ
บุ้ง มีถั่วพู
ทุบ ยังพอกินได้กินอยู่ไหมพี่ตัวผู้
อ่าได้อยู่ครับ
แค่นี้มีดอกไหมพี่
แค่มีบางต้น
อันนี้อะไรมะรุม
มะรุม
มะรุม
มะละกอกล้วย
โอ้เยอะนะ
มีไม่เยอะมีพริก นี่มาดูพริกเอ่อ ซูดาน
เนี่ยเหรอพี่
ต้นต้นนี้ต้นนี้ แต่ลูกน่าจะ
ลูกลูกในหายหมดแล้ว <laughs> อ๋อเนี่ย
ใช่ใช่
นี่นี่
มีลูกใหญ่อยู่
นี่ทุกคนลูกยังเล็กอยู่ นี่ ไอ้ที่ว่าเผ็ดๆว่ะพี่
ใช่พริกซูดาน
แตงกวา นี่กินลูกยังไม่รู้
แตงกวานะฝั่งนี้น่าจะเป็นลูกแล้ว มะเขือฝักยาวแตงกวา น่ารักมากเลย
โอ้โห
แตงกวา
ลูกน้อย <laughs> กลมดิกนะ
เออ
เฮ้ยเป็นยีรา
ใช่ก็จะมียี่หร่า
โอ้โหครบครบมีครบ
ฝั่งนี้มีผักชี นี่ต้นแครดอกแค
กอตัวนี้อร่อยสุดนะในแคมป์เนี่ยนี่ตัวนี้เลย
ใช่นี่
<laughs> ลูกโกนมาแล้วนะ
ได้ ไอ้มากเอาแต่ต้นนี้นู่นต้นนู้นหมดแล้วนู่น
<laughs>
ตรงนี้ก็จะมีแมงลัก ถั่วพู
มะเขือไม่ค่อยมีนะ มีตรงนี้กับตรงข้างห้องน้ำนะ
มะเขือปลูกแล้วแต่ก็ยัง ไม่เกิด
อืม
แดดแรงเกิน
บวบมีลูกไหมนี่ ติดลูกนะ
อ่ากำลังบวบกำลังได้กินนี่ก็เป็นบวบเหลือง อ่ะไปฝั่งนู้นเดี๋ยวฝั่งนู้นกัน
ไป อันนี้เชฟประจำซุ้มนะครับ เชฟประจำซุ้ม แล้วก็เป็นคนสวนด้วย
โอ้โหฝั่ง ฝั่งนี้เป็นชะอม แต่ชะอมต้องตัดกิ่งบ้าง
นี่ชะอมนะครับ แล้วก็จะมีตามแนวนี้
ก็จะเป็นเถาของถั่วพูเดิมแต่ก็ยังพอได้กินอยู่ยังไม่รื้อ เดี๋ยวให้หมดก่อนแล้วค่อยรื้อ
ถ้ารื้อ ถ้ารื้อออกพี่ มัน มัน มันมีหัว มันแตกขึ้นมาใหม่
นี่ไงเป็นเป็น ฝักแก่ก็จะเป็น เม็ดเราสามารถเพาะได้
อ่า
ให้เกิดอ่าเพาะต้นใหม่ได้ ตรงนู้นแต่ยังไม่ลงเตรียม
แปลงเกษตรนี้เพิ่ง เพิ่งขุด
อ่าเพิ่งขุดเตรียมแปลงว่าจะลงมะเขือ แต่พอดี
อืม
แดดแรงเกินมะเขือต้นเล็กตายหมดเลย
<laughs>
ก็เลยว่าจะเดี๋ยวเตรียมใหม่ ว่าจะลงมะเขือตรงนี้
ต้องลงเลย
ใช่เจ้าลงดินเลย
อืม
เพราะว่าถ้าไปเตรียมเพาะปุ๊บสู้แดดไม่ไหวตาย
อืม อันนี้ก็อนาคตก็เป็นแปลงมะเขือ
ใช่ตรงนี้เป็นแปลงมะเขือ ป่ากล้วยเดิม ก็จะมีตะไคร้ตาม
โอ้งามนะตะไคร้ชุดนี้งามมาก
ใช่ ป่ากะเพรา ใบใบผักชีไปเรื่อย มันน่าจะเป็น
อ๋อเออมันมาแอบอยู่แถวนี้นี่เอง
มันน่าจะเป็นแปลงเดิม
อ่า หาหากินไม่ค่อยมีนะมาแอบอยู่นี่นะ
ของผัก ใช่ผักสามเลยตรงนี้ก็ไม่มี
อ่า
นี่อันนี้ ฝั่งนู้นนำเสนอก็คือ เป็น เอ่อ อะไรอะ ข้าวโพดมีแค่สามต้น
ครับผม
ข้าวโพดมีแค่สาม
<laughs> มีมีมาแค่นี้ใช่ไหม
แต่นี่คือนี่กำลังสวยเลยก็คือผักปัง
อ๋อ ผักปังนี่ทำอะไรกินพี่
อ่าส่วนมากจะลวกจิ้มน้ำพริก
อืม
หรือจะไปใส่แบบเป็นผักแกงอ่อมอะไรก็ได้
อ๋อแกงอ่อมนะ
ใช่มันจะออกหวานๆหน่อยนึง รอดูผลงานของ เพชรข้าวโพดต้นข้าวโพด
นี่นี่ แล้วเอาเม็ดไว้ไหนพี่
จัด เอ่อพี่ต้อมเอามาลง เห็นบอกว่าลงเยอะแต่ติดแค่นี้
เหรอ
เกิดแค่สามต้น
อืม แมลงกินหมด
ไม่รู้ไม่เกิดหรือว่ายังไงเดี๋ยวรอดูนี่ว่าฝักมันจะเป็นไงบ้างแล้วเดี๋ยวเอาฝักเป็น เมล็ด เพาะต่อไป
อ่า สำคัญนะครับนักกีฬาประจำ ส่วนแยกนะครับ
โอ้ ตายอยู่นะ โทษโทษไปนะของแท้ของแท้ มาพี่ไอ้ นี่ของแท้ครับ โอ้โทษโทษไปเออ
อันนี้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายนอกแคมป์นะครับ อันนี้ผมว่าอยู่ริมกำแพงของแคมป์นะอ่าฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆกับ อ่าหน่วยราชการอะไรสักอย่างนะครับ ก็น่าจะไม่ใช่บ้านคนน่าจะเป็นหน่วยราชการอะไรสักอย่าง หน้าถนนก็จะมีคนเดินไปเดินมานี่คือเขาเดินไปตลาดนะทุกคนอยู่ห่างนี่ประมาณห้าโลก็เดินกันทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็น ต่อไปเราจะไปดูวัตถุดิบ ประกอบอาหารของเราวันนี้กันนะครับทุกคน นี่นะครับวัตถุดิบวันนี้จะมีปลา มีไข่ ทำอะไรกินเก๋วเนี่ย ทีเด็ดเลย
เจี๊ยบเลยว่ะ ไม่มีกินด้วย ใส่
มีอะไรกินครับเชฟวันนี้ เออ
โอ้ใส่เลย
ต้มปลาครับต้มปลา
นี่เครื่องแก๊สเราอยู่นี่ สามสี่หัวนี่
ขอชูรสหน่อยขอแนวนัวหน่อยครับ ปลาไม่ได้แจกนะ
ปลาของแถม
ปลา
ของแถมมา
ปลามา
ปลา
ชิมดูชิมดู
อะไร
เจ๊เหมียววันนี้คุณทำอะไรครับเจ๊เหมียว
อืมแกะหอมนี่
แกหอม
หอมกระเทียมเนี่ยแกะ
อ๋อแกแกทำอะไรครับ
ทำน้ำจิ้มปลาปลานิ่มปลานิ่มอยู่นี่หม้อเปิดดูดิ ปลานิ่มอืม
โอ้
ในปลานิ่นไม่ตัวครับ
นี่นี่ตกมาจากไหนเนี่ยพี่
ที่ตกมาที่ตลาด
เอา
อ๋อ
ให้ผมมาฟ้องว่า
แปลไม่อีสองหัวใจเอก
อันนี้เมนูอะไรเนี่ยพี่
อันนี้เป็นหมกปลานิลครับหมกหม้อ
ห่อหมกฮวก
ไม่มีห่วงแล้วก็เล่นปลานิลก่อน ผงนัวต้องใส่เยอะๆหน่อยครับ ตามด้วยทีเด็ด ขาดบ่ได้ครับขาดบ่ได้
เบิดเลยไปขอเขาไปทำอะไรอีกบ่เนี่ย
โหหมาคาบปลาร้ามาอยู่
เรียบร้อยเดี๋ยว ใส่
ใครอยู่ขอมาได้ได้ป่า
โมเมนต์ของมันเนี่ยเขายกของเขาขั้น
อันนี้อะไรพี่
เขายกเขาเลย
แมงลักครับแมงลัก
เขายกจะนั่งเขาเลยไม่รู้ละ
เดี๋ยวก็ลงหม้อ
ขอ
หอมเลย
ขอไอ้
อืม
ยังก่อนไอ้ขอไอ้นี่ปานใดเด้
เออ
ฝีมือเด้นี่
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวลงหม้อแล้วก็ ดูอีกทีครับผม
ทีนี้ รอก่อน ฝนตก
ของพี่ของพี่ของพี่
ปาก
อุ้ย
ปาก
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาอยู่นู่นเลย
เฮ้ย
โอเค ติดตามชมตอนต่อไปครับผม
ไม่ต้องเอาดาบมาให้นะ
เราไม่มี ติดต้นไปน้ำน้อยๆแล้วก็เอาผักเห็ด
ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ผมนนท์ ARNOLD_story ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ